วัฒนธรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน จัดทำโดย นางสาวลลิตา ชัยเกต เลขที่หนึ่ง นางสาวธันวรัตน์ วงศ์ออน เลขที่ยี่สิบ นางสาวสิริธิดา บานทรงกิจ เลขที่ยี่สิบเอ็ด และนายอินทัศน์ พรหมอินทร์ เลขที่ยี่สิบห้าค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสาน เป็นภูมิภาคหนึ่งในประเทศไทย ตั้งอยู่บนแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร มีแม่น้ำโขงกั้นประเทศลาวทางทิศเหนือและตะวันออกของภาค ทางทิศใต้มีเทือกเขาพนมดงรักกั้นประเทศกัมพูชา และภาคตะวันออกของประเทศไทย และมีทิวเขาเพชรบูรณ์และทิวเขาดงพญาเย็นเป็นแนวกั้น ทางตะวันตก แยกจากภาคกลาง ภูมิประเทศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศทางตะวันออกเฉียงเหนือมีลักษณะแยกจากภาคเหนือและภาคกลางอย่างเด่นชัด ทั้งนี้เพราะการยกตัวของแผ่นดิน ด้านตะวันตกและด้านใต้ ทำให้เกิดขอบสูงชันตามแนวเทือกเขาเพชรบูรณ์ ด้านตะวันตกส่วนทางด้านใต้ก็เป็นขอบสูงชันตามแนวหินเขาสันกำแพง และพนมดงรัก บริเวณตอนกลางของเขตนี้มีลักษณะเป็นแอ่งคล้ายๆกับกระทะ เรียกว่าแอ่งโคราช มีแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลไหลผ่าน ยังมีที่ราบโล่งอยู่หลายแห่ง เช่น ทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งหมาหิว โดยมีแนวทิวเขาภูพานทอด โค้งยาวค่อนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของภาค ถัดเลยจากแนวทิวเขาภูพานไปทางเหนือ มีแอ่งทรุดต่ำของแผ่นดิน เรียกว่าแอ่งสกลนคร ส่งผลให้พื้นที่หลายแห่งได้กลายเป็นหนองน้ำ เช่น หนองหานใน จังหวัดสกลนคร หนองประจักษ์ใน จังหวัดอุดรธานี หนองญาติใน จังหวัดนครพนม เป็นต้น พื้นที่ราบสูงจะยกตัวสูงทางบริเวณตะวันตกและทางใต้ และลาดเอียงไปทางตะวันออกเฉียงใต้ลงสู่แม่น้ำโขง แม่น้ำสำคัญที่ไหลผ่านเขตที่ราบสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือแม่น้ำชี แม่น้ำมูล และสาขาใหญ่น้อย ซึ่งไหลจากบริเวณตะวันตกลงสู่ลำน้ำโขงทางตะวันออก
จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ได้แก่ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย สกลนคร สุรินทร์ ศรีสะเกษ หนองคาย หนองบัวลำภู อำนาจเจริญ อุดรธานี และอุบลราชธานีค่ะ ภาษาหลักของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน คือ ภาษาลาวอีสาน ซึ่งเป็นภาษาสำเนียงหนึ่งทางฝั่งขวาแม่น้ำโขง ส่วนภาษาไทยนิยมใช้กันทั่วไปโดยเฉพาะในเมืองใหญ่และจังหวัดนครราชสีมา แต่ไม่ถือเป็นภาษาหลัก ขณะเดียวกันยังมีภาษาเขมรที่ใช้กันมากในบริเวณอีสานใต้ นอกจากนี้มีภาษาถิ่นอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น ภาษาผู้ไท ภาษาโซ่ ภาษาไทโคราช ภาษากวยหรือส่วย ภาษาแสก ภาษาข่า ภาษากะเลิง ภาษาโย้ย ภาษาญ้อ เป็นต้นค่ะ
อาหารประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน ในปัจจุบันอาหารจากภาคอีสานถือเป็นอาหารที่ยอดนิยมและแพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งเมนูที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี ได้แก่เมนูส้มตำ โดยเฉพาะส้มตำไทย ที่สามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา เนื่องจากส้มตำมีส่วนประกอบหลักคือผัก และสามารถรับประทานคู่กับข้าวเหนียว ข้าวสวย ขนมจีน ได้ตามที่ต้องการ นอกจากเมนูส้มตำแล้ว อาหารอีสานที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้แก่ ลาบ ก้อย ข้าวเหนียวไก่ย่าง ปลาร้าหลน ข้าวจี่ ผัดหมี่โคราช แกงอ่อม แกงผักหวานไข่ เป็นต้น
ตัวอย่างอาหาร หนึ่ง ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานเป็นอาหารที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ทำโดยนำเนื้อหมูมาบดผสมกับเกลือ กระเทียมสับหยาบ เคล้ากับข้าวเหนียวนึ่ง กรอกไปในไส้หมู ผูกเป็นข้อข้อ แขวนผึ่งลมไว้ เมื่อหมักไว้จะเกิดรสเปรี้ยว เนื่องจากจุลินทรีย์ย่อยเนื้อสัตว์ทำให้เกิดเอชกรดแลคติก จึงเกิดรสเปรี้ยวขึ้น ยิ่งหมักไว้หลายหลายวันจะเกิดรสเปรี้ยวมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเมื่อมีรสเปรี้ยวจึงควรเก็บไว้ในตู้เย็น ไส้กรอกอีสานทำให้สุกด้วยวิธีการทอด ปิ้ง คั่ว รับประทานกับถั่วทอด ต้นหอม พริกขี้หนูสด ขิงดอง พริกขี้หนูแห้งทอด สอง ส้มตำ ส้มตำเป็นอาหารคาวของไทยอย่างหนึ่ง มีต้นกำเนิดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย และประเทศลาว มากจะทำโดยการนำมะละกอดิบที่ขูดเป็นเส้น มาตำในครกกับมะเขือเทศลูกเล็ก ถั่วลิสงคั่ว กุ้งแห้ง พริก และกระเทียม ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ปูดอง หรือปลาร้า ทำให้เกิดรสเปรี้ยว เผ็ด และออกเค็มเล็กน้อย นิยมกินกับข้าวเหนียว และไก่ย่าง โดยมีผักสด เช่น กะหล่ำปลี หรือถั่วฝักยาว และผักบุ้ง เป็นเครื่องเคียง สาม ลาบอีสาน ลาบเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่ใช้เนื้อดิบสับให้ละเอียด ผสมด้วยเครื่องปรุง มีพริก ปลาร้า เป็นต้น ถ้าใส่เลือดวัวหรือเลือดหมู เรียกว่าลาบเลือด ชาวอีสานทุกคนรู้จักกันดี และมักนิยมทำอาหารประเภทลาบในงานบุญต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานศพ งานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบวชพระ เป็นต้น ลาบอีสานก็เป็นอาหารประเภทหนึ่งในบรรดาลาบทั้งหมดที่ขึ้นชื่อของภาคอีสาน และทุกภาครู้จักกันดี สี่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน เป็นอาหารไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีลักษณะเป็นซุปใสรสชาติจัดจ้าน ใช้กระดูกอ่อนหมูเป็นวัตถุดิบหลัก ต้มรวมกับสมุนไพรไทย เช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด และหอมหัวแดง เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมและรสชาติ ปรุงรสเปรี้ยว เผ็ด เค็ม ด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว และพริกขี้หนู โรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีฝรั่งก่อนเสิร์ฟ นิยมรับประทานคู่กับข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ต่อมานะคะจะเป็นประเพณีค่ะ ประเพณีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน เป็นประเพณีที่มีความหลากหลายและน่าสนใจ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิต และความเชื่อทางศาสนา ประเพณีที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จัก เช่น บุญบั้งไฟ บุญผะเหวด ประเพณีแห่เทียนพรรษา งานบุญเดือนสิบ และประเพณีไหลเรือไฟค่ะ เพลงพื้นบ้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหลากหลายประเภท แต่ที่นิยมได้แก่ หมอลำ เซิ้ง และเพลงเจียง หมอลำเป็นรูปแบบการแสดงและการขับร้องที่มีหลากหลาย เช่น ลายทางเส้น ลายทางยาว ลำเพลิน และลำเต้ย เซิ้งเป็นการฟ้อนรำหรือการร้องเพลงเพื่อความสนุกสนานในงานต่างๆ เช่น เซิ้งบั้งไฟ เซิ้งแห่นางแมว และเซิ้งอวยพร นอกจากนี้ยังมีเพลงพื้นบ้านอื่นๆ อีกมากมาย เช่น เพลงโคราช และเพลงพื้นบ้านอื่นๆ ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวอีสาน ต่อมานะคะจะเป็นการละเล่นของภาคอีสานค่ะ การละเล่นของภาคอีสานมีความหลากหลายและสนุกสนาน สะท้อนถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ การละเล่นเหล่านี้มีทั้งที่เล่นเพื่อความสนุกสนานและความสามัคคี รวมถึงเป็นการฝึกทักษะต่างๆ เช่น การทรงตัว ความคล่องแคล่วว่องไว และความสามัคคีในหมู่คณะ ตัวอย่างการละเล่นที่น่าสนใจได้แก่ การเล่นว่าว การเล่นหมากเก็บ การเล่นแข่งเรือบก การเล่นขาทุกเทก และอื่นๆ อีกมากมาย การละเล่นพื้นบ้านเหล่านี้ นอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และประเพณีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และสืบทอดต่อไปค่ะ
ว้าว เดินได้สบายมากดูสิ เราเดินไม่เป็น เก่งมากเลยลูกเปตอง โอ้ยน่ารักอ่ะ
และการแต่งกายของภาคอีสานมีความหลากหลาย แต่โดยทั่วไป ผู้ชายมักสวมเสื้อแขนสั้นสีเข้ม หรือที่เรียกว่าม่อฮ่อม สวมกางเกงสีเดียวกับเสื้อยาวถึงเข่า และคาดเอวด้วยผ้าขาวม้า ผู้หญิงมักสวมผ้าซิ่นที่ทอทั้งตัว เสื้อคอเปิดสีสันสดใส และอาจมีการห่มสไบเฉียง รวมถึงสวมเครื่องประดับตามข้อมือ ข้อเท้า และคอค่ะ ถ้าใครสนใจรับชมคลิปประเพณี เพลงพื้นบ้าน และการละเล่นของภาคอีสาน สามารถรับชมที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ และพวกเรากลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ